ถ้าใครเนี่ยอยากได้วัคซีนนะคะให้มาหาดิฉันค่ะดร.ม่านฟ้า นะคะมาพักที่นี่นะคะก็จะได้วัคซีนเหมือนกันค่ะ
อืมอันนี้คือมาฉีดฟรีใช่ไหมครับผู้สูงอายุ
อันนี้มาฉีดฟรีค่ะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะเราร่วมมือกับทางกรมอนามัยของทางกรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็ด้วยความอนุเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
พูดต่อเลยครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ขั้นตอนในการเหมือนคนที่สนใจผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้เขาสามารถติดต่อหรือจองคิวได้ยังไงบ้างเรื่องวัคซีน
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์นะคะสามารถมาที่ดร.ซีเนียร์ได้ค่ะแล้วก็ทางเราจะจัดสรรวัคซีนนะคะให้ตามเกณฑ์ตามความเหมาะสมเลยค่ะ
ตัวม่านฟ้า ตัวม่านฟ้าเองกลัวดราม่าไหมคะแบบว่ามีนู่นนี่นั่นแล้วเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่ากลัวไหมจริงๆไม่กลัวนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็มาตามขั้นตอนนะคะแล้วก็ทางทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะคะตัวท่านอนุทินเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงทางกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็รวมถึงสมาพันธ์ด้วยเราก็มีความร่วมมือกันแล้วก็ก่อนที่จะเกิดโครงการนี้ขึ้นเนี่ยเราเล็งเห็นถึงผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนที่อยู่จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางอะนะคะที่ต้องให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเป็นอันดับแรกอยู่แล้วค่ะ
เหมือนรู้มาว่าเราจะลงเล่นการเมืองด้วย
การเมืองตอนนี้น่าจะยังค่ะ แต่ตอนนี้ขอขับเคลื่อนในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเป็นหลักค่ะ เราในเรื่องผู้สูงอายุเป็นหลักเลย นะคะ
ทำไมถึงอยากพลิกบท เอา
อ๋อไม่ต้อง
ทำไมถึงอยากพลิกบทบาทมาเล่นการเมืองอะครับ
ไม่ต้องตีกันนะคะ ทำไมนะคะ
ทำไมถึงอยากพลิกบทบาทมาเล่นการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะยังไม่ได้เล่นการเมืองนะคะแต่ว่า เราเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนาะแล้วก็พอได้มาทำธุรกิจด้านเนี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่ารู้สึกรักรู้สึกชอบแล้วก็อยากขับเคลื่อนและอยากเป็นตัวแทนของเขานะคะในการช่วยเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะให้เขาได้รับสิทธิ์เต็มที่ในสิ่งที่เขาควรได้รับค่ะ
แล้วผู้สูงอายุที่อยู่ตามชุมชนนะครับเขาจะเข้าถึงตรงส่วนนี้ได้ยังไง
ค่ะก็ตอนนี้นะคะในรถของโรงพยาบาลบ้านแพ้วอะนะคะได้มีการกระจายหลังจากมาที่ศูนย์ดร.ซีเนียร์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กระจายไปยังศูนย์ต่างๆรวมไปถึงพื้นที่ในชุมชนของในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
อยากให้พอข่าวมันออกไปแล้วอยากให้ความมั่นใจว่าเรามีวัคซีนฉีดพอเพียงพอรองรับที่คนที่จะเข้ามา
แน่นอนค่ะแน่นอนวัคซีนเพียงพอแน่นอนนะคะ
มีประมาณเท่าไหร่ครับณตอนนี้ที่เราได้โควต้ามา
อันนี้ต้องถามกระทรวงสาธารณสุขค่ะอันนี้น่าจะตอบยากแล้วค่ะน่าจะอยู่ในส่วนที่ไม่ได้ดูแลนะคะ
แล้ววันหนึ่งฉีดกี่คนนะครับ
วันนี้อย่างวันนี้ค่ะแผนฉีดทั้งหมด220คนค่ะ220คนเนี่ยประมาณสัก6ที่ของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ม่านฟ้าครับม่านฟ้าเหมือนว่าเรามาทำงานใกล้ๆกับพวกนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแฟนเราโอเคไหมครับ
ค่ะ ยังโสดนะคะยังไม่มีแฟนนะคะยังโสดอยู่ค่ะยังโสดสนิทค่ะ
อ๋อเหรอ แต่มีคนบอกว่าเหมือนเรามีแบบคนคุยแล้วมีอะไรอย่างเงี้ย
คนคุยต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะคนคุยไม่มีก็โกหกเนาะแต่ว่าตอนนี้ในสถานะยังโสดอยู่ค่ะ
คนคุย
ถ้าไม่โสดทำงานด้านนี้ไม่ได้นะคะ
คนคุยนี่อยู่ในแวดวงการเมืองด้วยไหมครับ
ไม่บอกบอกเดี๋ยวรู้เออนักข่าวรู้เร็วอ่ะ ไม่บอกค่ะ
อ่า
เออ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมยืนขึ้นหน่อย
ค่ะ